สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พบเจอกันนะครับผมมีขาหมูพะโล้ขาใหญ่ๆมาชวนผู้ชมกินด้วยกันนะครับ วันนี้เราไม่มี
อะไรอ่ะ ร้องทำไม
วันนี้เราไม่มีส้มตำหรือว่าข้าวอะไรเลยนะคุณผู้ชม มีขาหมูแล้วก็ คะน้าแล้วก็ไข่ต้มนะครับ ผมซดน้ำพะโล้ได้เลยอย่างเดียวเลยนะครับผมอ่ะลุยเลยครับ
ไข่พะโล้ โอ้ ขาแบบบิ๊กซับเบิ้มมาวันเนี้ย
เออ
ใหญ่มาก
ตอนนี้มีมีคนแบบขอแล้วอะแย่งกันแล้วน่ะ
พอแล้วใช่ของตั้งแต่ผมเดินมาเมื่อกี้เนี่ยถือมา
อืม ผมจะให้ใครเนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
เอาไป มันมีอยู่สามชิ้นพอดี อันหนึ่ง อันนี้สอง
เดี๋ยวสามแกะกัน
อันนี้สาม
โหได้กินก่อนคนอีกนะเนี่ย
เอาไปก่อนเลย เอาไป เดี๋ยวให้หนัง อ่ะ ฉีกนอนฉีก
ร้อนๆเลย
อือฮะ
อื้อหือ
ร้อนๆเลยนี่
เอากินข้างล่างก่อนได้พี่เกม
เออ
ข้างบนร้อนฉีกยาก
โอ้โห น้ำจิ้มอ่ะ น้ำจิ้มไม่มีด้วย
อืมเอาเนื้อ อืม
อืม
นุ่มละ อันนี้ จะเอาก้านใช่ไหม
อืม
โอเค ผมกินใบ
พี่ชอบก้าน
ไม่ใช่เอาก้าน ก็กินใบ
อืม
อืม
ผมก็ชอบหมดแหละ แต่นนแต่นนกินใบไงคุณผู้ชม
ใช่
ไม่กินก้าน ผมก็ต้องกินก้าน
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
อือฮึ อืม คนชอบไข่ ชอบกินไข่ทุกเช้าคุณผู้ชม ไข่เป็นแผงเป็นแผงหมดเลย
มันดีต่อสุขภาพ
โอ้ยร้อนๆอยู่เลย เอาไป เอาไปเอาไปเอาไป
อืมมา
อืม
แล้วทำไมกินไข่บ่อยๆดีนะ เช้าละหนึ่งถึงสองฟอง
นอน
ใช่ดีต่อสุขภาพ มันมีสารอาหารเยอะในไข่อ่ะ
อืม
รู้สึกขัดใจแปลกๆไม่มีน้ำจิ้มอะ ขอชิมหนังมั่งสิ
หนังต้องมิกมิกชอบหนังหนัง
ผมก็ได้นะ
อืม
เวลากินข้าวขาหมูก็ชอบสั่งแบบมีติดหนังมาด้วยแล้วราดน้ำจิ้มอร่อย
อืม พอดีมีน้ำมาซดการติดคอ อืมเป็นจังไง กรุบกรับกรุบกรับรอบรอบเลยเนาะ คนละอัน
ไม่มีลุกมากวน
อืม ตัวไหนฟันไม่ดีก็ช้าหน่อยเด้อ เนี่ยบางคนก็ฟันไม่ดีเหมือนกัน ร้อนๆเลย นี่
อืม โอ้ ร้อนร้อน อืม
มันกรอบนะคุณผู้ชม ไม่ชอบเฉยเลย
ไม่ชอบ อือหือ ใบนี่ อร่อยมาก
หนังไม่กินเหรอ มา ลูกน้องมี อ่ะ มันๆเราก็ไม่ต้องกิน
กินนี่กินหน่อย อื้อหือ จะได้ข้าวแล้วน้อง เอาไข่หน่อย
อืมจับไป น้ำพะโล้บางครั้งอ่ะ บางครั้งมีรสชาติเค็มนะเคยกินเคยเจอป่ะ
เป็นบางเจ้า
เนาะ
ใช่เหมือนเขาลืมใส่น้ำตาลอ่ะ จริงๆ เค็มปีเลยนะบางเจ้า
อ่ะ หมดแล้วจัง
มันฟันดีหมาหนุ่ม
อืม
ดูข้าวโพดน่ะ มีแต่กระดูกทำอะไรไม่ได้เลย
อ่ะ ข้าวโพดกินไม่ได้เหรอกระดูกอ่ะ หามันครับผม
มาเอามันไปนี่ หนัง
โอ้ มันร้อนอยู่เลยคุณผู้ชม แต่มันก็ไม่เหลือหรอกดูแล้วว่า
เหลือนู่นนะข้างล่างเอาให้หนังอ่ะ
ขออนุญาตใช้มืออย่างนี้เลยเด้อล้างมือมาแล้ว
ต้องฉีกต้องฉีก
<laughs> เอาแบ่งกันเด้อเอา ตัวนั้นตัวนั้นไม่ได้อ่ะเอาไป
แต่เดี๋ยวนี้อย่าหวังว่ามันจะมาแย่งอ่ะไม่มีทาง ต้องให้เองถึงจะกิน
โอ้โหดูดิบุบบุบบุบเลยอ่ะ ขานี่เกือบสองโลอ่ะคุณผู้ชม
ใหญ่มาก
โลแปดอ่ะ
ขาลังไง
อืมเป็นข้าวหลัง
ขาใหญ่ ซีน เดี๋ยวก็อกไก่อ่ะแน่นมาก
ผมชอบมาก
แสดงว่าพี่เกมชอบแบบดิบด้วย ใช่ไหม
หากินกับส้มตำ
แบบดิบผมไม่ไหวเลย
ใช่ไหม
ไม่ได้เลยนั่นน่ะ
อืม
ปกติชอบผักฉุนๆนะ
เอากินกับ กุ้งเผา ห่อกุ้งน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่อื้อหือ ตูดอะยังอร่อยอะยังเด็ดอะ คะน้า
น่าจะเป็นที่ฟันผมไม่คมนั่นแหละเลยไม่ค่อยชอบ
อืมไม่เกี่ยว
มันเหนียวอ่ะ
มันไม่คมยังไงก็กินถ้าคนกิน
เรื่องของเขาอันนั้นนะ
เออ
เบอร์มาก
บ่มักก็คือบ่มัก
ชอบกินชอบกินใบ
นั่งดูแล้วอะ เอา วันนี้ไม่มีเยอะ แบ่งกันไป อ่ะ เป็นไงล่ะ ใจดีไหมล่ะ ให้เนื้อเนี่ย ฮะ ต้องทำ
คนละตันสองตันนะ
ทำการทำงานด้วยนะ ตอนกลางคืนก็เฝ้าบ้านนะ
วันนี้นั่ง
อืม ใครมาก็เห่า
เนี่ยไอตัวเนี้ย เห่า เห่าผม
เดี๋ยวว่าอยากกินไข่ อ่ะ
อืมกินหมด
อ่ะ ใครว่าผมไม่ให้หมากินดูนะครับ ให้ทุกวัน บางวันมีเยอะก็ให้เยอะ บางวันมีน้อยก็ให้น้อย อืมแล้วพ่อยังไม่ได้อ่ะ เคี้ยวยังอ่ะเมื่อกี้
ไม่ มันยำๆแล้วกลืนเลย
คนหิบกิน
แต่ตัวนี้มันฟันดีกว่าเพื่อน อืม มีเกมชอบจริงอ่ะ กินก้านหมดเลย
คล่องคอ
ดีที่พะโล้นี้น้ำไม่เค็ม น้ำกลมกล่อมพอดีเลย
เอา เอา นนท์ไม่ต้องห่วงมันเอา พอแล้ว อ่ะไป
ผมเคี้ยวนานหน่อย
อันนี้นนท์
เนื้อ
อันนี้พี่โอเคแบ่งกันเรียบร้อย
อืมก้านเล็กๆเนี่ยพอได้แต่ก้านใหญ่อย่างนี้ไม่เอาเลย โอ้โห ขยับไปมั่ง เบียดกันแล้วเนี่ย
อันนี้เก็บไว้ ถ้าไม่มีน้ำซดนะ ฝืดคอเนี่ย
ได้
อ้าว อืม อ่า ลองจัดการ มัน
ช่วงนี้พี่เกมไม่เอาละมันผมรับจบ <laughs> เป็นนะเนี่ย
วันนี้ก็ชวนผู้ชมนะฮะมากินขาหมูพะโล้ด้วยกันนะครับผมวันนี้ก็กินกันหลายคนหลายตัวนะครับก็อิ่มกันทั่วหน้าเลยเพราะขาใหญ่นะครับเดี๋ยวพบเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ